สี่อย่าที่คุณควรมีติดตัวไว้เหมือนยาประจำบ้าน อย่าที่หนึ่งคืออย่าให้ราคากับคนที่พูดโดยไม่รู้จักคิด เพราะคนที่ไม่รู้จักคิด ตัวเขาเองก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเขาพูดอะไรออกมา ต่อให้เราให้ราคากับสิ่งที่เขาพูดนั้น ก็ไม่ได้มีคุณค่าไม่ได้มีประโยชน์อะไร คนที่พูดไม่รู้จักคิด ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคนที่พูดไปเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปให้ค่าก็แสดงว่าเราอะไปยึดติดในคำพูดของคนที่ไม่รู้จักคิดนะคะ อย่าที่สอง อย่าผูกมิตรกับคนที่มองโลกในแง่ร้ายค่ะ คนมองโลกในแง่ร้ายอะต่อให้เราทำดีแค่ไหนอะเขาก็ยังมองในแง่ร้ายอยู่ดี ทางที่ดีที่สุด อย่าไปผูกมิตรไว้เลยตั้งแต่แรกซะดีกว่าค่ะ อย่าที่สาม อย่าให้ท้ายกับพวกคนพาลค่ะ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ยิ่งเราให้ท้ายกับคนพาลเท่าไหร่ ก็หมายความว่าเราสนับสนุนในการเป็นคนพาล เพราะฉะนั้นถ้าเจอคนพาลรีบหนีให้ไกลไปเลยนะคะ และอย่าที่สี่ค่ะ อย่าทำงานกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเราค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ที่ไหน แล้วมันไร้ค่า แล้วยิ่งเขาไม่ให้คุณค่ากับตัวเรา เรายิ่งต้องออกจากตรงนั้นไปเลยนะคะ เพราะในท้ายที่สุดแล้วอะต่อให้เราทำดีแค่ไหน เขาก็ไม่เห็นคุณค่าเราอยู่ดี อย่าเสียเวลาให้กับคนเหล่านี้เลยนะคะ ด้วยรักและส่งพลังค่ะ